ทางเข้าบ้านแบบเปิดทรัพย์ครับ ถ้ามีที่จำกัดหรือที่บังคับเนี่ย จะทำยังไงคะ
วิธีการแรกเลยที่จะให้ประตูรับทรัพย์ที่ดีที่สุดนะครับ คือไม่มีอะไรมาขวางประตูด้านหน้าบ้านนะ ไม่ว่าจะเป็นประตูรั้วนะครับ ถ้ามันมีถังขยะเอยมีกองอะไรเงี้ย เคลียร์ให้หมดประตูให้โล่ง พอเข้าสู่ประตูบ้านนะครับ อย่ามีรองเท้ามาขวางหน้าบ้านเรานะ ไม่ว่าจะเป็นไอ้รองเท้าแบบเกะกะพวกเนี้ย เอาเก็บเข้าตู้ให้หมด อย่าขวางประตู เปิดประตูเข้ามาประตูต้องเปิดได้สุดนะครับ หมายความว่าเวลาเปิดไปเนี่ยให้ได้ เก้าสิบ หรือว่าแบบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาแล้วแต่ประตูเนาะ เปิดได้ให้สุด อย่ามีอะไรมาขวางประตูโดยเด็ดขาด แบบเนี้ยมันก็สามารถที่จะให้ประตูนั้นนะรับทรัพย์ได้ คือง่ายๆครับ ไม่ได้มีอะไรมาขวางประตู ไม่จำเป็นต้องมีธรณีประตูด้วย เพราะว่าธรณีประตูมีเดี๋ยวเดินสะดุดเนาะ ถ้าแคบมากอีกใช้ประตูสไลด์ไม่ได้ติดปัญหาในเรื่องฮวงจุ้ยเช่นเดียวกันนะครับ ทำแบบนี้เลยเคลียร์ให้โล่งแบบนี้รับทรัพย์ได้แน่นอนครับ